อยากสู้กิเลสเอาแต่สบายมันจะสู้ได้เหรอ อย่าง เวลาไปทำงานเนี้ย จะต้องฝึกเจริญสติ ในชีวิตประจำวัน ออกไป เหนื่อย หงุดหงิดรำคาญเบื่ออะไร ไม่ได้มีหน้าที่บ่นนะมีหน้าที่ดู ใจมันเบื่อใจมันท้อแท้อะไรเงี้ย ดูของตัวเอง ผ่านไปช่วงหนึ่ง ก็จะดูแข็งแรงขึ้น จิตใจนะหมายถึงจิตใจจะแข็งแรงขึ้น นี่พวกเราดูพระเก่ากับพระใหม่ เดี๋ยวนี้ดูแล้วแยกไม่ออกแล้ว อยู่ในธรรมอยู่ในวินัยอยู่ในกฎเกณฑ์อันเดียวกันนะฝึก3 เดือนนะ น่าจะดู งดงามดูเรียบร้อย นี่ไม่ได้บวชส่งเดชนะบวชแล้วต้องศึกษาต้องปฏิบัติ พระบวชมาใหม่ๆนะประมาณครึ่งหนึ่ง มีพระประจำอยู่ครึ่งหนึ่งพระใหม่ๆครึ่งหนึ่ง แต่ตอนนี้พระใหม่จะเยอะกว่า มาใหม่ๆนะ เหมือนเอาลิงมานั่งคู่กับคน ข้างหน้านี้เรียบร้อยข้างหลังกระโดกกระเดกก็เหมือนพวกเราเงี้ย มันไม่ได้มีกิริยาอาการอะไรสงบสำรวม ทำไมสงบสำรวมไม่เป็น เพราะว่าใจมันยังไม่สงบ ถ้าจิตใจมันสงบ กิริยาอาการทางกายทางวาจามันก็ดูสงบไปด้วย เนี่ยการบวชที่แท้จริงนะ บวชแล้วต้องศึกษา ถ้าไม่ศึกษาปริยัติก็ศึกษาปฏิบัติที่นี่ให้ศึกษาปฏิบัติ แต่ในพรรษาก็ให้ไปเรียนนักธรรมด้วยนะ